คำสอนของพระเจ้าเขียนออกจากก้อนสกลกายกว้างศอกยาวานาคือผู้ใดนำเอาปฏิบัติก็คือปฏิบัติกายดีวาจาดีใจดีก็ได้เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหรือได้เป็นพระโสดาบัน
รู้เห็นเป็นบุญ
เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา มูลนิธิบูรณพุทธได้ทำพิธีน้อมถวายพระแก้วมรกตปางฤดูร้อน ขนาดหน้าตัก สี่สิบ นิ้ว เพื่อประดิษฐานเป็นองค์ประธาน ณ วัดศิริบรรพต อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นวัดสาขาของหลวงตาศิริ อินทสิรินั่นเองครับ และในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการ บริษัท เดลี่ฟู้ด จำกัด โดยคุณกฤษณพล ปฏิมาวิรุจน์และครอบครัว ที่ได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพหลัก ร่วมกับพวกเราชาวบูรณพุทธด้วยครับ
เห็นองค์พระครั้งแรกนะคะ สวยงามสง่าน่ากราบไหว้บูชา
ปีติใจมากๆครับ
ขนลุกขนพองเลยค่ะ
เย็นใจชื่นใจมาก
เป็นบุญมากๆเลย
สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อะไรดี กายดี คือไม่เอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวาจาดี ไม่เอาวาจาไปพูดปด พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อใจดี คือไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรมเมื่อใครนำเอาปฏิบัติก็เรียกว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วกายดีวาจาดีใจดี